ห้า เหตุผลเที่ยวจีนดีกว่าเที่ยวยุโรป สวัสดีครับ LetsGoTour เรื่องเที่ยวเที่ยวเรื่องทัวร์ โอ้โห ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าถามหาทัวร์จีนรัวๆ ขายดีมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ทำให้เกิดฟรีวีซ่าไปประเทศจีน รออินเดียอยู่นะครับ แต่เชื่อว่ายังมีลูกค้าหลายท่านที่เป็นสาย ยุโรปนะฮะ แล้วก็ยัง ไม่ค่อยมั่นใจในการเที่ยวประเทศจีน อาจจะมีความหวั่นๆ หรือว่าได้ยินเรื่องราวที่ไม่ค่อยถูกใจมาก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอก ห้า เหตุผล เที่ยวจีนดีกว่าเที่ยวยุโรป แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยต้องมีชี้แจง สอง ประเด็นก่อนครับ เรื่องแรกก็คือเราไม่ได้เทียบในสิ่งที่มันเทียบกันไม่ได้ อย่างพวกสถานที่เที่ยวศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนอาหาร ดนตรีซอฟต์พาวเวอร์อะไรพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของรสนิยม ใครชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้น อันนี้คือเราจะไม่ได้มาเทียบกันนะฮะ อย่างเช่น เราไม่ได้มาบอกว่า กำแพงเมืองจีนสวยกว่าหอเอนปีซ่า หรือ หาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้สวยกว่า French Riviera หรือ เป๋าฮื้ออร่อยกว่าฟัวกรา บะหมี่เป็ดย่างอร่อยกว่าสปาเกตตี้พาร์มาแฮม อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ลิ้นใครลิ้นมันตาใครตามัน แต่สิ่งที่เราจะมาบอกว่าดีกว่าเนี่ยมันเทียบได้จริงๆนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองที่จะบอกก็คือ เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นการเที่ยวทัวร์ อันนี้พูดถึงเที่ยวแบบทั่วๆไปเลยนะฮะ เที่ยวเองก็ได้ เที่ยวทัวร์ก็ได้นะครับ จีนดีกว่ายุโรป อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ราคาเที่ยวจีนถูกกว่า แน่นอนเห็นๆนะครับ ไปยุโรปเราต้องมีสักเท่าไหร่ครับ อย่างน้อย สี่ห้าหมื่นขึ้นไป แต่ว่าจีนเนี่ย โอ้ สองหมื่นก็สบายแล้ว มีตัวเลือก เอ่อ เยอะแยะมากมายนะฮะ อันนี้ ชัดเจนคงโต้แย้งกันไม่ได้ เรื่องที่สอง ไม่ต้องมีวีซ่า อันนี้ก็นะฮะ ผลงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน เอ่อ ไม่มีวีซ่าแล้วไง บางคนอาจจะบอก เออ เรื่องเล็กวีซ่านะฮะ จริงๆการไม่ต้องมีวีซ่าเนี่ย มันช่วยเราสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือแน่นอน ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ วีซ่าไปยุโรปทีนึงก็หลายพันนะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือ ต้องมาเสียเวลาในการเตรียมเอกสาร ต้อง bank statement ต้องกรอกฟอร์มอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เสียเวลา นัดส่งเอกสารอะไรพวกนี้อีก และประเด็นที่สามครับ ความเสี่ยง เกิดยื่นไปหมดแล้ววีซ่าไม่ผ่านทำไงครับ ไอ้พวกค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปแล้วอะสมมติว่าเราซื้อทัวร์แล้วเนี่ย วีซ่าไม่ผ่านอะ เขาคืนเงินเขาก็อาจจะคืนไม่เต็มนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เขาได้จ่ายไปแล้วอะซึ่งก็จะถูกหักไป ก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีวีซ่า ไม่ ไม่เสี่ยง ไม่เสียเงิน ไม่เสียเวลานะครับ ดีกว่าแน่นอน เรื่องที่สามครับ เวลาในการบิน บินไปยุโรปทีหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ขาหนึ่งก็ สิบ ชั่วโมง สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง แล้วถ้าไม่ได้บินตรงล่ะ ต่อเครื่องอีกล่ะ ต่อเครื่องอาจจะ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง บางทีล่อเข้าไป เจ็ดแปด ชั่วโมงก็มี นานมากนะครับ แต่ถ้าไปจีน ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ใกล้ๆนะฮะ ยิ่งตอนใต้ยิ่งใกล้ใหญ่เลย เหมือนบินไปฮ่องกงไต้หวันอะไรแบบนี้ สำหรับคน อายุเยอะ บินไปจีนนั่งชั้นประหยัดก็ยังไหว แต่ถ้าจะให้นั่ง สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบ กว่าชั่วโมง ด้วยชั้นประหยัดนี่บางทีมัน มันไม่ก็ลำบากจริงๆนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากจะนั่งชั้นธุรกิจต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ทีนี้ บินไปจีนสบายครับ ใกล้ประหยัด แล้วก็ไม่ต้องเจอการบินกลางคืนทำให้ง่วงนอนหรือการบินกลางวันก็หายไปทั้งวันนะฮะ จีนก็แป๊บเดียวถึงแล้วนะฮะ อันนี้ก็ชัดเจน เรื่องที่สี่เกี่ยวกับการบินเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นตัวเลือกของเที่ยวบิน เวลาเราบินไปจีนน่ะมันมี เที่ยวบินตรงเยอะมากนะฮะ ยิ่งถ้าไปกับทัวร์นี่มันมีแบบเหมาลำเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยทำให้แบบโอ้โหอยากไปไหนก็แบบ แทบจะบินตรง เกือบทั้งหมดนะฮะ แทบจะไม่ต้องมีการต่อเครื่องเลย แต่ไปยุโรปเป็นยังไงครับ โอกาสในการบินตรง ไม่เยอะนะครับ ถึงมีก็แพงมาก ส่วนมากเราก็ไม่ได้เลือกใช่ไหมครับ พอบินอ้อมอ่ะมันก็ยังมีสอง option หนึ่งก็คือถ้าเราเลือกบินด้วยสายยุโรป มันก็ดีหน่อย เพราะว่าบินไกล แล้วก็ต่อเครื่อง แล้วก็บินอีกหน่อยหนึ่งก็ถึง อันเนี้ยสมมติว่าเราบินกลางคืน เราก็อาจจะได้นอนช่วงไกลสัก หกเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็ต่อเครื่อง แล้วก็อาจจะ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงถึงจุดหมาย ก็ยังโอเคนะฮะ แต่ สายยุโรปมันก็จะแพงเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าเราไปเลือกสายเอ่อ Middle East หรือพวกประเทศ ที่สามเนี่ย มันก็จะแบบครึ่งๆอ่ะ อย่างสมมติว่า ทั้งเส้นมัน สิบสอง ชั่วโมง เราอาจจะต้องบินสัก ห้า ชั่วโมง แล้วก็ต่อเครื่อง สองสาม ชั่วโมง แล้วก็ไปบินอีกที หกเจ็ด ชั่วโมง มันกลายเป็นว่าถ้าเราบินกลางคืน เรานอนแวบๆ แล้วก็ต้องลงมาเดินในสนามบิน แล้วก็ไปนอนอีกแวบๆ แล้วก็ถึง โอ้โห วันแรกโทรมแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือการต่อเครื่องไปยุโรป ซึ่ง ถ้าเป็นจีนสบายไม่มีปัญหานะครับ และข้อสุดท้าย ความปลอดภัยครับ ประเทศจีนปลอดภัยกว่า แน่นอนนะฮะ เราคงจะได้ข่าวมาอยู่แล้วว่าเที่ยวยุโรปเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะเมืองใหญ่ อันตรายมากนะครับ ของหายโจรเยอะ พวกผู้ลี้ภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นสิ่งที่แบบทำให้การเที่ยวมันต้องคอยเกรงคอยระวังนะฮะ เดินไปก็ต้องกอดกระเป๋าแน่นต้องคอยมองซ้ายมองขวาตลอดเวลา เที่ยวไม่สนุกอะฮะ แต่ถ้าไปกับทัวร์มันก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ความเสี่ยงในการโดนขโมยของมันมักจะมาจากการใช้ รถสาธารณะรถเมล์รถไฟอะไรอย่างนี้แต่เวลาเราไปกับทัวร์เราก็ถือว่านั่งรถทัวร์มีแต่พวกลูกทัวร์ด้วยกันเองอันเนี้ยมันก็จะลดความเสี่ยงยกเว้นมันเป็นบางโปรแกรมที่อาจจะมีแบบ วันอิสระอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเดินอาจจะไปกินข้าวหรืออะไรบางทีเราก็อาจจะนั่งรถใต้ดิน นั่นก็คือโอกาสที่จะเจอความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นทัวร์จีนหายห่วงครับก็ไปกันเป็นกลุ่มตลอดแล้วก็คนจีนก็ ไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านที่ว่าขโมยของอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องความปลอดภัยเที่ยวและอุ่นใจจีนก็กินขาดอีกเช่นกันนะครับอ่ะครบห้าข้อแล้วบอกๆอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับถ้าเกิดใครดูแล้วคิดว่าอยากจะมาต่อนะฮะข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเชิญเลยนะครับมาแชร์กันหรือใครอยากจะสวนทางนะครับด้วยการหาห้าข้อที่เที่ยวยุโรปดีกว่าจีนมาเลยครับเราก็มาคุยกันนะฮะยังไง Let's go เราก็ขายทุกเส้นทางอยู่แล้วนะครับก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะฮะก็กดไลค์กดแชร์นะฮะติดตามช่องของเรานะครับเราไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ